เพื่อนพี่น้อง มาช่วยกันตัดกระหล่ำปีไปขายนะคะ วันนี้กูรูออกสวนมาตัดกระหล่ำปีแล้วนะคะ มีแต่หัวที่น่าตัดทั้งนั้นเลยนะคะ กระหล่ำปีสวยๆบางหัวมันก็แตกเนาะมันแก่เกินมันก็จะแตกเนาะ ไอ้ที่มัน หัวที่แก่ๆเนี่ยแบบเนี้ย หวานมากๆนะคะกระหล่ำปีที่มันห่อแน่นๆ ห่อแน่นๆแล้วก็แก่แล้วอย่างเงี้ย พอเราผ่าไปนะ มันจะแตกโป๊ะเลยแล้วมันก็ เอาไปทำกับข้าวไปทำอะไรอะ ไอ ไปผัดใส่หมู หรือว่าเอาไปแกงเอาไปต้มเอาไปนึ่งเอาไป ทำอะไรได้หลายอย่างเนาะ เนี่ยมีแต่หัวที่ใหญ่ๆนี่ค่ะ หวานมากๆเราก็ขายทุกวันถึงไม่ได้ไปขายใน หมู่บ้าน เพราะว่า ปลาไม่มีวันไหนปลาไม่มีเราก็ไม่ได้ไปขายในหมู่บ้านเนาะ แต่ว่าเขาก็จะมาซื้อกันเองที่ ที่ในสวนนี่แหละค่ะเขาก็จะมาซื้อกันเองนะคะ หัวใหญ่ๆนะคะพี่น้องจ๋า ใหญ่มาก บางหัวมันก็ได้ถึงสามโล สองโลสองโลครึ่งอะไรเงี้ย น้อยนักที่จะมีโลกว่าๆนี่น้อยนัก สองโลขึ้นไปเนาะ อืม สวยๆเข้าหัวหมดทุกต้นทุกตอนะคะ นี่ค่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆ โอ้ย เยอะแยะเลยนะคะ มีแต่หัวใหญ่ๆนะคะพี่น้องจ๋า มาช่วยกันตัดนะคะ ตัดไปขาย กระหล่ำนี้อิ่มน้ำมาก หัวใหญ่ๆกรอบๆหวานๆเอาไปนึ่งใส่ปลาอร่อยมากเลย เอาไปอะไรอะ ผัดน้ำปลาเนาะ อร่อยมากนะคะพี่น้องจ๋า แต่ละหัว สองโลขึ้นไปนะคะพี่น้องจ๋า อือหือ กูเก็บไม่ทันผักเยอะช่วงนี้ ไหนจะกระหล่ำปีขแขนงกระหล่ำปีผักโขม ผักกวางตุ้ง ถั่วแปบ อะไรอีกหลายอย่าง ผักเผ็ด กูรูเอาไม่ทันแล้วนะคะ มีแต่หัวสวยๆ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้องจะตัดกระหล่ำปีก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันคนไปขายปลาเนาะ เราเก็บผักหลายอย่างด้วย ยังไม่ได้ใส่ถุงยังไม่ได้มัดเลยผักหลายอย่างที่เก็บไว้ แล้วเราก็มาตัดกระหล่ำปี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ